อ่าคุณแจ็คกับคุณโรสนี่เจอกันครั้งแรกที่ไหนเหรอครับ
เจอที่สวนจีนครับ
แล้วมันเป็นไงมาไงครับถึงแบบว่ามาตกลงปลงใจกันได้
ก็ เห็นเขาน่ารักดีก็เลยจีบ
ก็คือรู้จักกันครั้งแรกก็ที่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับสวนจีน
แล้วอะไรที่ทำให้รู้สึกว่าคนนี้แหละใช่ครับ
เขาตรงสเปคทุกอย่าง
อย่าง
แบบ นิสัยดี ขี้เล่น เอาแต่ใจเอ้ยไม่ใช่ น่ารัก
แล้วประทับใจเขาตรงไหนที่สุดครับ
ประทับใจเหรอคือเขาแบบ เวลาจะไปไหนเขาก็บอกเขาก็แจ้งประทับใจตรงนี้
วันที่พี่แจ็คเนี่ยไปขอพี่โรสแต่งงานน่ะเป็นอย่างไรบ้างครับ รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะพูดไงดีแบบ ตื่นเต้น ตื่นเต้น แบบ เหมือนจะร้องไห้ออกมาครับ ซึ้ง ว่าอนาคตจะเป็นไงรู้ชะตากรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เจ้าสาวเนี่ยพี่โรสเนี่ย อะไรทำให้รู้สึกว่าพี่แจ็คเป็นคนที่ใช่ครับ
ก็ <coughs> น่ารักดีครับแบบว่าเออคอยแบบเอาใจใส่อะไรแบบ
อ๋อ แล้วประทับใจพี่แจ็คตรงไหนที่สุดอะครับ
อ่าแบบว่า เป็นคนแบบใส่ใจมากแบบคอยไปรับไปส่งตลอดอะไรแบบเนี้ย เขาแบบคอยไปรับไปส่งตลอดเวลาไปไหนมาไหน ก็เลยทำให้แบบ โอ้ชอบเลย
อืม วันที่พี่แจ็คขอแต่งงานเนี่ยพี่โรสรู้สึกยังไงบ้างครับ
ตกใจครับตกใจมากเลย แบบตกใจจริงๆแบบ ตาตื่นเลยอะแบบไม่คิดว่าเขาจะขอไง
อืม มี plan แบบว่าจะไปเที่ยวไหนกันไหมครับหลังจากแต่งงานเสร็จฮันนีมูนอะไรเงี้ย
เอ่อ อยากไปเที่ยวแบบเมืองหิมะสักครั้งอะครับ
เที่ยวเมืองหิมะ
ใช่
อืม ทำไมถึงแบบว่าอยากมาจัดงานใน MAHACHON CITY ล่ะครับ
เห็นแบบ เกิดที่นี่ รู้จักทุกคนที่นี่ก็เลยแบบ จะให้ทุกคนรู้ มาตั้งฐานหลักเขาเรียกว่าไงอะ ตั้ง สร้างครอบครัวที่นี่